ข่าวดีเตรียมปลดล็อกกักตัวนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วเริ่ม 1 เมษายนนี้ อันนี้คือยังอยู่ในขั้นตอนของการคุยกันแล้วก็ยังต้องรออนุมัติจากคุณพ่อ ข้าวผัดแล้วก็คุณพ่อครม.ก่อนนะครับก็คือเป็นแนวคิดที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาก็คุยกันกับทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวต่างๆว่าแต่ทำไมไม่ใช่กระทรวงท่องเที่ยว ออฟก็บอกได้เลยว่าถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่แน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าประเทศของเราเนี่ยไม่สามารถแบบว่าได้ยินข่าวปุ๊บไม่สามารถวางใจอะไรได้ง่ายๆเพราะว่าจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะจำได้ไหมปลายปีที่แล้วที่ว่าจะเสนอลดวันกักตัวเหลือ10วันหรืออะไรสุดท้ายโดนปัดตกฉะนั้นเราก็ต้องมาให้กำลังใจกันว่าโอเคขอให้ผ่านแล้วกันนะขอให้ผ่าน นะก็คือด้วยแนวคิดใหม่ก็คือเดี๋ยวเขาจะบอกอยู่ในข่าวนี้แหละด้วยแนวคิดใหม่ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ซึ่งก็น่าแปลกใจอยู่เพราะวันก่อนก็พูดข่าวเรื่องวิลล่าควอรันทีนคือกักตัว มหาเศรษฐีไปในรีสอร์ทสุดหรูใช่ไหมเพิ่งจะเริ่มเองแล้วอันนี้คือเขาบอกว่าจะเริ่มเปิดรับก็คือ1เมษายนนี้ก็ต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเปิดรับมากแค่ไหนแล้วก็เงื่อนไขเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆคือยังไม่ได้ อิสระเท่ากับก่อนโควิดแน่ๆแต่ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะเขาเรียกอะไรอ่ะ จะปิดไปเรื่อยๆแล้วก็รอให้แบบคนในประเทศคนทั่วไปได้เริ่มฉีดวัคซีนกันก่อนเพราะว่าตอนนี้คือหัวข้อบอกว่าปลดล็อกกักตัวคู่ขนานฉีดวัคซีนคือตอนแรกนึกว่าคู่ขนานฉีดวัคซีนคือในระหว่างที่คนในประเทศได้ฉีดไปด้วยแต่ว่าช่วงแรกๆที่คนในประเทศได้ฉีดก็จะเป็นการแพทย์แล้วก็กลุ่มเสี่ยงใช่ไหมคนทั่วไปยังไม่ได้ฉีดเลย ฉะนั้นก็ต้องดูรายละเอียดกันอีกทีนึงแต่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่า อาจจะใกล้เข้ามาแล้วก็ได้อาจจะนะ ข่าวนี้ค่อนข้างยาวงั้นเดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับ สาธารณสุขเตรียมรับต่างชาติคู่ขนานฉีดวัคซีนเนี่ยแหละที่บอกแนวคิดใหม่ก็คือผนึกแอป Go Thailand แล้วก็แอป Dr. Link ปลดล็อกกักตัว 14 วันตามข้อเรียกร้องของนักธุรกิจ คิดว่าหลังจากนี้คงมีรายละเอียดเกี่ยวกับแนวคิดนี้โผล่มาอีกเดี๋ยวตามสไตล์ของรัฐบาลนี้ก็คือพอเริ่มต้นอะไรมาปุ๊บหลังจากนั้นจะมีข่าวมาเป็นชุดเลยโดยที่สุดท้ายก็คือต้องไปรอฟันธงจากหมายถึงว่ารออนุมัติจากคุณพ่อก่อน ครับก็คือ จะใช้2แอปเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในเงื่อนไขของการปลดล็อก กักตัว 14 วันตามข้อเรียกร้องของนักธุรกิจ นัดถก4หน่วยงานเลย <laughs> เยอะเกินไปไหมททท.คือการท่องเที่ยวตม.คือตรวจคนเข้าเมืองกต.คือกระทรวงต่างประเทศแล้วก็มหาดไทยอันนี้ทำไมไม่ย่อล่ะก็คือหลายหน่วยงานมากอ่ะ แล้วก็รวมสาธารณสุขเองด้วยก็คือ5หน่วยงานใช่ไหมหาข้อสรุปชง ท่านผู้นำเปิดประเทศ2รูปแบบเนี่ยแหละก็อีกแนวคิดหนึ่ง Quarantine at home อันหนึ่ง กักตัวที่บ้านงั้นหรือ โอ้ จะเป็นยังไงเป็นยังไงหรือว่า mobile quarantine ยังไงกักตัวเคลื่อนที่หรือยังไงหรือกักตัวบนมือถือ <laughs> ไม่ใช่กักตัวเคลื่อนที่เป็นไง กักตัวจากประเทศต้นทางส่งทีมประกบนักท่องเที่ยวตามโปรแกรมโอเค Quarantine at home อันนี้เดาเอาล่วงหน้าเลย ก็คือให้เขากักที่บ้านของตัวเองก่อนมา ไม่รู้จะมีวิธีวัดกันยังไงนะ ก็กักตัวจากประเทศต้นทางนี่ Quarantine at home ใช่ไหมแล้วก็ Mobile Quarantine ก็คือส่งคนประกบนักท่องเที่ยวตามโปรแกรมอันนี้จะคล้ายๆที่พูดข่าวศรีลังกาไปศรีลังกานี่คือเขาเปิดตั้งแต่ ต้นมกราแล้วนะแล้วเขาก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาไม่ต้องกักตัวแต่ว่าเวลาไปที่เที่ยวเนี่ยก็จะมีคนตามไป แล้วก็เนี่ยที่บอกว่า1 เมษายนก็คือตรงเนี้ยเร่งเปิดชายแดนตั้งเป้ารับต่างชาติ1 เมษายนนี้เปิดชายแดนคือเปิดทางอากาศด้วยใช่ไหมทางบกก็คือทางพรมแดนอ๋ออันนั้นเขาต้องใช้คำว่าพรมแดนใช่ไหมอันนี้ชายแดนเฉยๆก็คือ border เนี่ยก็คือน่าจะทางอากาศด้วย1 เมษายนนี้จะรับกลุ่มไหนบ้าง ครับแล้วก็ที่ผ่านมาหน่วยงานพวกนี้ทั้งกระทรวงท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สมาคมแอตตาแล้วกันรวมทั้งสมาคมโรงแรมไทย หลายอย่างมากได้พยายามผลักดันและหาแนวทางที่จะดึงต่างชาติที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว นักท่องเที่ยวที่พูดถึงนี้คง ต้องหมายเหตุว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้ว นะครับคนทั่วไปคงไม่ได้ แต่ก็ไม่มีปัญหามั้งเนาะเพราะต่างประเทศเขาฉีดกันเยอะแล้วนี่ มีแต่ประเทศนี้ที่ยังไม่ได้เริ่มฉีดสักทีนะครับก็คือรับนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วเข้ามาเที่ยวประเทศไทยโดยให้มีพาสปอร์ตวัคซีน เป็นเครื่องมือสำหรับผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว แต่พาสปอร์ตวัคซีนนี่เขายังเพิ่งจะเริ่มกันนะ แล้วเอาแค่ใบรับรองแทนได้ไหมหรือยังไงอันนี้ยังไม่แน่ใจให้สามารถเข้าออกประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัวนะครับขออีกทีหนึ่ง โดยให้มีพาสปอร์ตวัคซีน สำหรับคนที่ได้รับฉีดวัคซีนแล้วให้สามารถเข้าออกประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัว เลยเป็นที่มาของหัวข้อของเรานะครับว่า ปลดล็อกกักตัวนักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วเริ่ม1 เมษายนนี้ แต่ไม่ได้ฟันธงนะอย่างที่ย้ำเพราะว่าต้องยังไม่ได้ให้คุณพ่อ2หน่วยงานนั้นอนุมัติเลย ทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการประชุมหารือกับหลายหน่วยงานเช่นกรมควบคุมโรคก็ ที่ช้าเพราะว่ามัวแต่ประชุมหลายเจ้าหรือเปล่ากองด่านควบคุมโรคระหว่างโรคติดต่อระหว่างประเทศผู้ประสานงานของข้าวผัด ผู้พัฒนา IT สารพัด และผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน2อันที่บอกตอนต้นคือ Go Thailand และ Dr. Link โดยมีข้อสรุปว่าจะเสนอให้ท่านผู้นำพิจารณาเห็นชอบ ก็คือ2หลักการที่บอกเมื่อกี้ Quarantine at Home แล้วก็ Mobile Quarantine ควบคู่ไปกับนโยบายการฉีดวัคซีนก็คือเราจะเริ่มฉีดแล้วแต่เราจะฉีดกันเยอะแค่ไหน ตามแผนเดิมคือฉีดน้อย ฉีดกลุ่มเสี่ยงแล้วตอนนี้คือจะฉีดให้มากขึ้นหรืออย่างไร คือหมายถึงว่าจะฉีดแล้วก็จะรับไปพร้อมๆกันหรือจะรอให้ฉีดเสร็จก่อนหรือยังไง ครับเดี๋ยวต่อไปคงมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น นโยบายแรกก็คือ Quarantine at home คือกักตัวที่บ้านนั่นเองตามชื่อ รูปแบบการกักตัว 14 วันที่ประเทศต้นทางไม่ใช่มากักที่บ้านในประเทศเรานะอย่าเพิ่งเข้าใจผิด กักตัว 14 วันที่ประเทศต้นทางเมื่อเข้ามาไทยแล้วจะมีการตรวจโควิดอีกครั้ง คือถ้ามันกักตัวที่บ้านหมายถึงที่บ้านในไทยได้เนี่ยนะเขาคงทำตั้งนานแล้วแหละถ้าเขาจะยอมนะแสดงว่าไอ้กักตัวที่บ้านก็คือหมายถึงที่ประเทศตัวเอง และ พอกัก ที่ประเทศตัวเอง14แล้วก็เข้ามากักตัวต่ออีก2คืน3วันในประเทศไทยโอ้2คืนเขาคงพอยอมรับได้3วันก็คือรวมวันลงเครื่องด้วยละมั้งใช่ไหมแล้วก็กักไปอีก2วัน2คืน แล้วก็รูปแบบที่2ก็คือ Mobile Quarantine โอ้อันนี้รอบนี้ข้อมูลเยอะมากจนทักจะตามไม่ทันละ Mobile Quarantine โดยให้ต่างชาติที่เดินทางเข้ามาสามารถ ท่องเที่ยวได้ตามโปรแกรมโดยมีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขและตัวแทนของหน่วยงานททท.มันจะแพงไหมเนี่ยเพราะว่ามีส่วนของการจ้างคนไปประกบเนี่ย มอบหมายเดินทางไปดูแลนักท่องเที่ยวตามโปรแกรมหรือจะเป็นรูปแบบของ DMC ซึ่งเป็นบริษัททัวร์หรือให้ผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวร่วมเดินทางไปดูแลเป็นกรณีพิเศษออบรู้แล้วออบเคยอ่านข่าวไอ้ที่เขาบอกว่าจะขายทัวร์ไงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วละ ถ้าเดือนตุลาละ ที่ว่าของเดิมทัวร์ละแสนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อาจจะใช่อันนั้นก็ได้ อันนั้นก็คือระยะเวลาสั้นๆประมาณสักอาทิตย์หนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเจ้าเนี้ยเขามีข้อดีตรงที่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็บอกมาก่อนหมดเลยใช่ไหมเพียงแต่ว่าบางทีมันแบบพอบอกมาปุ๊บก็ทิ้งช่วงไปนานมากซะจนแบบแม้แต่ทั้งคนนำเสนอข่าวก็ชักจะลืมไปแล้วว่าเคยพูดอะไรเงี้ยพอพูดมาทีนึงใช่เคยพูดเมื่อนานมาแล้วแล้วก็พูดล่วงหน้าไงชอบพูดล่วงหน้าแล้วก็ขั้นตอนก็ช้ามาก จนกระทั่งลืมเลย ไทม์ไลน์คือสาธารณสุขเตรียมนัดหารือกับตม.คือตรวจคนเข้าเมืองและต่างประเทศและททท.การท่องเที่ยวภายในสัปดาห์นี้ จากนั้นสัปดาห์ปลายเดือน กุมภาพันธ์นี้ใช่ไหมจะเป็นการประชุมร่วมกันทุกภาคส่วนและเสนอที่ประชุมบอร์ดททท.หากทุกคนเห็นชอบจากนั้นจะเข้าสบค.และครม.เพื่อพิจารณาเห็นชอบและหาข้อสรุปต่อไป คือเป็นประชาธิปไตยมากใช่ไหมก็ต้องคือเขาเห็นชอบกันหมดแหละไม่ต้องถามหรอก นะไปถามแค่2อันเนี้ยถามข้าวผัดกับถามครม.เนี่ยนอกนั้นเขาเห็นชอบกันหมดอยู่แล้ว คือยังไงก็ได้ขอให้ปลดล็อกไอ้เรื่องกักตัวนี้ไปเถอะไม่งั้นไม่มีใครเข้ามาหรอก เชื่อมั่นว่าครั้งนี้เนี่ยไอ้2แอปเนี่ยมันจะมีหน้าที่ทำอะไรแอปพลิเคชัน Go Thailand และ Dr. Link จะสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดและน่าจะถึงเวลาสำหรับการเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วไปแล้ว ให้เดาไว้ก่อน2อันนี้คือเอาไว้ติดตามตัวเขาตั้งแต่ตอนอยู่ต่างประเทศใช่ไหม ติดตามยังไงนี่เราไม่รู้นะ เพราะว่าจะวางใจให้กักตัวที่บ้าน 14 วันก่อนมาเนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นตัวช่วย คาดว่ากระบวนการพิจารณาน่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนมีนาคม และน่าจะเปิดให้บริการตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนนี้ต้องจับตาดูกันครับว่า สุดท้ายจะยังไงเพราะว่าแผนก่อนภูเก็ตโมเดลบอกว่าจะเริ่มต้นตุลาและสุดท้ายก็ที่ว่าจะมีคนเข้ามาจริง300คนแรกตั้งแต่1ตุลาแต่สุดท้ายกว่าจะเข้ามาจริงนั้น20กว่าตุลา ฉะนั้นเลยบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจกับทางคนจัดการประเทศของเราเพราะเอาเข้าจริงก็คือ ช้าตลอด อาจจะมีคนบอกว่าเอ้าล็อบจะมาพูดทำไมเนี่ยให้มีความหวังเล่นๆแหมคือเราก็ต้องพูดทั้งบวกและลบถูกไหมต้องพูดว่าดีใจได้แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจอะไรเงี้ยนะคือคนประเทศเราชอบมีความหวังสุดท้ายก็โดนหักอกแล้วก็บ่นกันไปแล้วก็ ตรอมใจอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องเข้าใจล่วงหน้าว่ามันจะไม่ใช่ อะไรง่ายๆอย่างที่คิด นอกจากนี้ ก็คือเขาบอกว่าน่าจะเริ่มต้นได้ต้นเดือนเมษาก็จับตาดูกันนอกจากนี้สาธารณสุขยังเชื่อว่าการเปิดรับต่างชาติทั้งสองรูปแบบ คือ Quarantine at Home กับ Mobile Quarantine นอกจากจะเป็นผลต่อภาคธุรกิจท่องเที่ยวแล้วยังสามารถช่วยเกิดการค้าขายชายแดนและการเดินทางระหว่างประเทศอีกด้วย หมายถึงว่าจะเปิดรับชายแดนด้วยใช่ไหม ทีนี้เรามาดูว่า Go Thailand กับ Dr. Link เนี่ยมันคืออะไรทั้ง2แอปนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัทเดียวกันก็คือชื่อตามนี้เลย ก็บอกว่า Go Thailand เป็นแอปพลิเคชันแบบ Travel Platform เพื่อติดตามตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติก็คือแอปนี้โดดเด่นเรื่องของการยืนยันอัตลักษณ์ตัวบุคคลที่ใช้ไบโอเมตริกมาเป็นตัวตรวจสอบและเป็นระบบเชื่อมโยงฐานข้อมูลภาครัฐการติดตามและบันทึกเส้นทางของชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยรวมทั้งบูรณาการข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ Dr. Link เนี่ยเป็นมินิแอปพลิเคชันของ Go Thailand ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Go Thailand อ้าวก็งั้นก็ไม่ต้องพูดก็ได้มั้ง <laughs> เป็นตัวเชื่อมโยงศูนย์ทดสอบและให้วัคซีนโรคโควิด -19 ทั่วโลกและสามารถยืนยันผลการทดสอบและการให้วัคซีนมาจากแหล่งข้อมูลสาธารณสุขที่รับรองโดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศต่างๆเอาเป็นว่าเป็นตัว confirm ว่าเขาได้ฉีดวัคซีนมาแล้วจริงอย่างนี้ใช่ไหม ก็คือ Go Thailand เนี่ยก็คือติดตามตัว ว่าเขาไปไหนบ้างส่วนดร.Link ก็คือยืนยันว่าเขาได้ฉีดวัคซีนมาแล้ว รวมทั้งเชื่อมต่อกับระบบการให้บริการของสายการบินและสนามบินต่างๆเพื่อการออกตั๋วโดยสารโดยไม่ต้องเสียเวลาตรวจเอกสารเป็นระบบที่สะดวกและปลอดภัยลดความยุ่งยากในการเดินทางเข้าประเทศไทยอีกด้วย เหมือนกับว่าถ้าเขาไปสนามบินปุ๊บเขาก็เอาแอปนี้ไปยิง ก็จบเจ้าหน้าที่ไม่ต้องตรวจอะไรมากใช่ไหมโอ้โหดูสวยหรูเหมือนกันก็ขอให้เป็นจริงแต่ถ้าเกิดจะให้ยุ่งยากน้อยลงก็คือไม่ต้องขอ COE เขาบอกว่าเราได้ขึ้นระบบของ gothailand.online ก็เป็นชื่อเว็บไซต์นะครับ เมื่อ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังพัฒนาส่วนของ Dr. Link ซึ่งเราเรียกว่า Health e-Visa รูปแบบจะเป็นเหมือนวัคซีนพาสปอร์ตซึ่งทำหน้าที่การส่งผลการตรวจวัคซีนของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ระบบของทั้งสองส่วนนี้จะสามารถเปิดรองรับการเดินทางของชาวต่างชาติได้เต็มรูปแบบตั้งแต่ 1 เมษายนเป็นต้นไป ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการส่งให้กระทรวงมหาดไทยพิจารณาออกประกาศต่อไป อ๋อ นี่คือวัคซีนพาสปอร์ตของเราหรือเปล่า คือวัคซีนพาสปอร์ตที่ออฟเคยพูดข่าวมาคือตอนนี้จะมาในรูปแบบของแอปในมือถือนะ อันนี้เหมือนทำงานจะคล้ายๆกันเลยอ่ะ คือ Dr. Link เนี่ยก็คือวัคซีนพาสปอร์ตคือเหมือนกับว่าเชื่อมโยงฐานข้อมูล ว่าแบบเรามีแอปนี้อยู่ในมือถือปุ๊บเราไปยิงที่สนามบินเจ้าหน้าที่ที่เขาต้องตรวจเอกสารเขาจะรู้เลยว่าเราได้ตรวจโควิดหรือว่าได้ฉีดวัคซีนมาแล้วนะจากที่ไหนแล้วก็ฉีดอะไรผลเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเช็คได้ทันที อันนี้คือวัคซีนพาสปอร์ตของเราหรือเปล่าแต่ไม่ยอมใช้ชื่อวัคซีนพาสปอร์ต อ้าวแต่ว่าท่านผู้ว่าททท.ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ว่าคาดว่าคือไม่ได้พูดเพราะข่าวนี้แต่พูดไว้ตั้งนานแล้ว นักท่องเที่ยวต่างชาติน่าจะเริ่มทยอยกลับมาได้ในช่วงไตรมาส 3 เป็นต้นไป เนื่องจากช่วงดังกล่าวเป็นช่วงซัมเมอร์ ของอเมริกายุโรปซึ่งปกติจะมีนักท่องเที่ยวระยะไกลเดินทางมาพอสมควร ก็มันแปลกอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงซัมเมอร์ของฝรั่งฝรั่งเขาก็ต้องเที่ยวในแถบๆนั้นแหละใช่ไหมแต่มันเป็นหน้าฝนของเราอะในไตรมาส 3เนี่ยนะ <laughs> เขาคงจะไม่ได้มาเยอะหรอก แล้วก็สุดท้ายก็คือแอตตาซึ่งเป็นสมาคมของ ทัวร์ inbound คือที่รับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเนี่ยนะบอกว่าวัคซีนคือความหวังของธุรกิจท่องเที่ยวปีนี้ ตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกเริ่มฉีดวัคซีนโควิดแล้วโดยคาดว่าภายในไตรมาส 1คือมกราถึงมีนาทั่วโลกจะมีคนฉีดวัคซีนแล้วไม่ต่ำกว่า200ล้านคนและไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านคนในไตรมาส 2 แสดงว่าถ้าพันล้านนี่จะวางใจได้แล้วใช่ไหม จำนวนคนดังกล่าวนี้เป็นกลุ่มที่พร้อมจะออกเดินทางท่องเที่ยวระหว่างประเทศแล้วและมั่นใจว่าหากรัฐดำเนินงานตามแนวทางนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรกๆจะเข้ามาได้ในช่วงไตรมาส 3 นี้ คือจะเริ่มเปิดรับ 1 เมษายน แต่ว่าจะยังเข้ามาไม่เยอะงั้นหรือ สรุปนะครับข่าวนี้ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนมากนักเกี่ยวกับว่า2แนวทางใหม่ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนเรามี3ชื่อ4ชื่อที่โผล่มาใหม่ซิงๆเลยก็คืออันแรกคือ Quarantine at Home ซึ่งเป็นการไม่ใช่มากักตัวที่บ้านในไทยแต่เป็นกักตัวที่บ้านของตัวเองซึ่งยังไม่ชัดเจนว่าจะให้ทำยังไง2ก็คือ Mobile Quarantine ก็คือต้องมีคนตามนักท่องเที่ยวไปว่าไปเที่ยวไหนคือมีคนติดตามว่าประมาณว่าไม่ให้คลาดสายตาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขกับอะไรอีกสักอย่างหนึ่งแต่เอาเข้าจริงเดี๋ยวต้องเป็นทัวร์นั่นแหละ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขไม่มีงานอื่นทำเลยต้องมาประกบนักท่องเที่ยวเนี่ยใช่ไหมแล้วก็3ก็คือแอปพลิเคชัน Go Thailand แล้วก็ Dr. Link คืออันที่4ซึ่งจริงๆคือแอปเดียวกัน Go Thailand ก็คือติดตามตัว ว่าแบบไปไหนบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ Dr. Link ก็คือไว้เช็คข้อมูลว่าฉีดวัคซีนมาแล้วจริงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ก็เชื่อว่าต่อไปคงมีข่าวเกี่ยวกับทั้ง4อย่างนี้เพิ่มขึ้นมาเพื่อขยายความนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมของข้าวผัดก็คือต้องรอว่าเขาจะอนุมัติหรือเปล่าก็หวังว่าจะไม่แป๊กเหมือนกับที่จะลดวันกักตัวเหลือ10วัน นะครับถือว่าเป็นข่าวที่ดีแต่ก็ต้องติดตามว่าจะทำได้เร็วแค่ไหนแล้วก็จะแป๊กอีกไหมนะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ